ตอนที่161เสื้อคลุมบุญตัวเล็ก1ดี บนแท่นสูงในหอสมบัติหลิงเซียวจู่ๆบุรุษหนุ่มในชุดขาวก็ตะโกนลั่นออกมาทำให้แม่ทัพตงมู่ ที่อยู่ใต้แท่นนั้นตัวสั่นสะท้านขึ้นทันที ทันทีที่ได้ยินเช่นนั้นจักรพรรดิหยกห้าวเทียนหนึ่งก็หัวเราะเสียงดังพลางตบโต๊ะแล้วเดาะลิ้น ของเขาด้วยความรู้สึกประหลาดใจ ขุนนางของข้าฉางเกิงกล่าวได้ถูกใจข้านักข้ากังวลเรื่องนี้มานานหลายปีแล้วในที่สุดบัดนี้ ก็มีคนมาเสนอแนะแนวทางให้ข้าแล้วขุนนางของข้าฮ่าฮ่าไฉนถึงเพิ่งมาพบฉางเกิงตอนนี้ฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่าทั่วล่าทั้งสี่คาบสมุทรมีหนทางคลี่คลายได้แล้ว แม่ทัพตงมู่ก้มศีรษะลงโดยไม่กล้าเอ่ยวาจาใดแต่ในใจเขาก็เต็มไปด้วยความชื่นชมยินดี เขาได้รับข้อความแนะนำจากสำนักเทพทะเลทักษิณเมื่อสองชั่วยามก่อน หลังจากนั้นแม่ทัพตงมู่ก็รีบกลับมาถวายให้ฝ่าบาททันที เป็นเวลาหลายปีแล้วที่เขาไม่ได้เห็นองค์เง็กเซียนทรงเกษมรานปานนี้แม่ทัพตงมู่ย่อม เข้าใจความหมายเบื้องหลังที่ซ่อนอยู่ทุกคำของฝ่าบาท ข้าเก็บสิ่งนี้ไว้ในใจมาหลายปีในที่สุดวันนี้ข้าก็มีขุนนางมาแนะนำเรื่องนี้ด้วย นั่น หมายความว่าฝ่าบาทไม่ได้คาดหวังว่าเรื่องจะคลี่คลายอย่างกระทันหันเช่นนี้ สหายเต๋าฉางเกิงผู้นี้ช่างเก่งกาจน่าทึ่งจริงๆยินดีกับฝ่าบาทด้วยแม่ทัพตงมู่ประสานมือ คารวะพลางกล่าวว่าตอนนี้เราต้องเอาใจใส่ทั้งสี่คาบมหาสมุทรและในไม่ช้าทั้งสามอาณาจักรก็ จะหวนคืนกลับมา แม่ทัพตงมู่ก็กล่าวเกินไปสักหน่อยองค์เง็กเซียนยิ้มและกล่าวว่าขณะนี้มีปรมาจารย์จอม ปราชญ์ 2-3 คนในสามอาณาจักรเป็นผู้นำคอยจัดการสามสำนักบำเพ็ญเต๋ากำลังปกป้องโลก ไม่สำคัญว่าจะหวนคืนกลับมาหรือไม่ขอเพียงแค่สามอาณาจักรนั้นมั่นคงปลอดภัยก็เพียงพอแล้ว สีหน้าของแม่ทัพตงมู่เปลี่ยนไปทันทีแต่เขากลับแอบหัวเราะอยู่ในใจ นับตั้งแต่ที่พระองค์ทรงพบกับเทพทะเลทักษิณทั้งคำพูดและการกระทำของฝ่าบาทก็มั่นคง มากขึ้นเช่นกัน แน่นอนว่าในเมื่อเป็นข้ารองบาทเขาย่อมไม่กล้ากล่าวออกมาเช่นนั้นจึงทำได้เพียงก้ม ศีรษะแล้วถอนหายใจ ฝ่าบาททรงมีพระทัยกว้างขวางเสนาบดีเท่าเช่นกระหม่อมย่อมไม่อาจเทียบได้ ห้าวเทียนยิ้มบางพลางมองไปที่ผ้าอุ่นๆตรงหน้าเขาดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความชื่นชม ยินดีในขณะที่หัวใจเต้นแรง หากเขาเข้าร่วมกับเผ่ามังกรและสี่คาบมหาสมุทรได้เขาย่อมสามารถสำแดงพลานุภาพยิ่ง ใหญ่แห่งสวรรค์ของเขาผ่านเมฆและฝน เมื่อได้ครอบครองสี่มหาสมุทรแล้วเขาย่อมสามารถควบคุมท้องทะเลและทำให้ใต้หล้าสงบ สุขมั่นคงทั้งยังใช้กองทัพทะเลแห่งสี่คาบมหาสมุทรจัดการทั่วทั้งมหาตรีสหัสโลกธาตุได้ บันทึกเสนอแนะนี้ทำให้ห้าวเทียนได้เห็นช่วงเวลาสำคัญที่สารสวรรค์จะผงาดขึ้นมา ดูเหมือนว่าจู่ๆเขาก็พบประตูบานหนึ่งซึ่งเมื่อผลักเปิดออกไปก็พบทางสว่างราบรื่น ในตอนท้ายของบันทึกเสนอแนะนั้นหลี่ฉางโซ่ได้เขียน2ประโยค ประโยคแรกคือเขาไม่ควรรีบร้อนเกินไปควรใช้พลังและอิทธิพลของเขาและใช้ประโยชน์ จากสถานการณ์เพื่อให้เกิดผลสูงสุดมุ่งมั่นบรรลุสู่ความสำเร็จอย่างมั่นคง ประโยคที่สองนี้น่าสนใจ เติมบุปผาบนแพรพันไหนเลยจะเทียบได้กับมอบฐานท่ามกลางหิมะสอง ห้าวเทียนคิดอย่างถี่ถ้วนก่อนจะเข้าใจในไม่ช้าแล้วเผยรอยยิ้มมั่นใจออกมา แม่ทัพตงมู่ กระหม่อมอยู่นี่แล้วฝ่าบาท ไปที่หอธงหมิงแล้วตรวจสอบดูว่าราชองค์การเป็นอย่างไรบ้างแล้ว น้อมรับบัญชากระหม่อมจะไปดูเดี๋ยวนี้ จากนั้นแม่ทัพตงมู่ก็หันหลังแล้วจากไปอย่างรวดเร็วในขณะที่ห้าวเทียนกำลังนั่งอยู่ด้านหลัง ต้นนิ้วมือของเขาแต่บนบันทึกเสนอแนะแล้วอดหัวเราะออกมาไม่ได้ แม้จะมีศิษย์ไม่มากในสำนักบำเพ็ญเต๋าหยินแต่ส่วนใหญ่ก็ล้วนพิเศษเหนือสามัญยิ่ง แม่ทัพตงมู่กลับมาอย่างเร่งรีบแล้วกล่าวว่าพระราชโองการเพิ่งเสร็จสิ้นไปเพียง3 ใน 10ส่วนห้าวเทียนพลันพยักหน้าเล็กน้อยแล้วกล่าวว่าข้าต้องให้ท่านลำบากเดินทางอีกครั้งเพื่อไปที่ วังดุสิตและนำสมุนไพรวิญญาณและสมุนไพรล้ำค่าคุณภาพสูงมาให้ข้าใช้ในการสกัดกลั่น แม่ทัพ ตงมู่ก้มศีรษะลงและพยักหน้ารับบัญชาก่อนจะเดินออกจากทางด้านข้างโถงและขี่เมฆตรงไปยังหอ เก็บสมบัติของศาลสวรรค์ ฉางเกิงฉางเกิง ห้าวเทียนยืนขึ้นและยืดเหยียดกล้ามเนื้อพร้อมกับใช้มือข้างหนึ่งยันตัวเองกับโต๊ะขณะที่อีก ข้างหนึ่งไพล่ไว้ที่ด้านหลังในขณะนั้นเขามองดูดวงดาวที่ค่อยๆหมุนรอบหลังคาทรงกลมของหอสมบัติหลิงเซียวช้าๆนามเต่านี้เป็นของปรมาจารย์คนใดจากสำนักบำเพ็ญเต๋าหยินหรือไม่ศิษย์พี่ไทชิงมีศิษย์ในนามเพียงไม่กี่คนผู้ใดจะเกี่ยวข้องกับนามเต่านี้ ในโถงที่ว่างเปล่าขณะนี้จักรพรรดิหยกห้าวเทียนพึมพำเบาๆและเมฆหมอกที่ลอยอยู่บนพื้นห้องโถงก็ไม่อาจให้คำตอบเขาได้ จักรพรรดิหยกห้าวเทียนพลันฉุกคิดถึงบางสิ่งขึ้นมาทันใดและมองดูแผ่นบันทึกเสนอแนะ ของหลี่ฉางโซ่อย่างระมัดระวังครู่หนึ่งจากนั้นก็นำแผ่นบันทึกเสนอแนะอื่นๆออกมาตรวจสอบ และเปรียบเทียบกัน ไม่นานหลังจากนั้นดวงตาขององค์เง็กเซียนก็สว่างวาบขึ้นก่อนจะหยิบผ้าผืนหนึ่งแล้วเขียนถ้อยคำเล็กๆลงบนนั้นหนึ่งบรรทัด จากนั้นองค์เง็กเซียนก็เรียกข้ารับใช้ที่อยู่ด้านนอกห้องโถงคนหนึ่งมาและผลักผ้าที่เขาเขียนลงไปด้วยพลังเซียน ไปบอกเจ้าหน้าที่ศาลสวรรค์ว่าในอนาคตบันทึกทั้งหมดจะต้องอยู่ในรูปแบบเช่นนี้ไม่ว่าจะส่งมาจากผู้ใดก็ตามหากมีอะไรผิดพลาดพวกเขาจะถูกลงโทษเป็นเวลา10 ปี เมื่อองค์เง็กเซียนกล่าวจบข้ารับใช้ที่อยู่ด้านล่างก็ก้มหน้ารับบัญชาทันที ขณะนั้นมีแสงสีทองสาดประกายออกมาจากยอดหอสมบัติหลิงเซียวและหายไปจากศาลสวรรค์ ในสถานการณ์เช่นนี้องค์เง็กเซียนย่อมรู้ดีว่ากำลังเกิดอะไรขึ้นอย่างแน่นอน ทันทีที่เขากล่าวเช่นนั้นเต่าสวรรค์ก็ตรวจพบและด้วยเรื่องของแบบบันทึกจึงประทานบุญ แห่งเต่าสวรรค์ให้กับเทพแห่งท้องทะเลทักษิณ บุญได้กลั่นตัวจนมองเห็นเป็นแสงสีทองที่มีพลังบุญถือว่าไม่น้อยเลย องค์เง็กเซียนหัวเราะเบาๆเขารู้สึกว่าประทานบุญน้อยเกินไปจริงๆน่าเสียดายที่ถึงจะเป็นองค์เง็กเซียนแต่เขาก็ไม่อาจส่งบุญแห่งเต๋าสวรรค์ตามอำเภอใจได้ไม่เช่นนั้นเขาจะไม่ตระหนี่เลยจริงๆในขณะเดียวกันนั้นบนเรือสมบัติที่ยังไม่ได้ออกจากอาณาเขตของดินแดนเทวบูรพาจู่ๆก็มีแสงสีทองปรากฏขึ้นรอบๆกายของหลี่ฉางโซ่ เขาลืมตาขึ้นทันทีแล้วใช้พลังเวทเปิดใช้งานเสื้อคลุมยาวของเขาให้ปกคลุมแสงสีทองนั้นเพื่อ ปิดบังมันอย่างรวดเร็ว มันเรื่องบ้าอันใดกันนี่หลี่ฉางโซ่ตรวจสอบร่างกายและมองไปรอบๆปราณวิญญาณของเขาซึ่งมีแสงสีทองเปล่ง ประกายออกมาและปราณวิญญาณจำลองขนาดเล็กก็จมอยู่ในสระแห่งบุญบุญที่ปรากฏขึ้น กระทันหันนั้นบริสุทธิ์กว่าบุญเครื่องสักการะที่เขาสะสมไว้มาก่อนหน้านี้มาก นี่คือ องค์เง็กเซียนประทานรางวัลพิเศษแก่ข้าเพราะได้เห็นบันทึกที่ข้าเขียนไว้ให้แล้วใช่หรือไม่หลี่ฉางโซ่รีบกลั่นบุญเหล่านี้อย่างรวดเร็วและเมื่อสวมกางเกงบุญคุ้มครองแล้วเขาก็เริ่ม สวมเสื้อคลุมบุญตัวเล็กคุ้มครองให้ปราณวิญญาณจำลองต่อไป ทันใดนั้นดัชนีความปลอดภัยในชีวิตก็เพิ่มขึ้น3เท่าทันที ระหว่างนั้นหลี่ฉางโซ่พลันตึงเครียดขึ้นแล้วกวาดพลังสัมผัสเซียนรับรู้ออกไปเฝ้า สังเกตการสภาพแวดล้อมโดยรอบ โชคดีที่ในยามนี้การเปลี่ยนแปลงรอบกายเขาไม่ได้รบกวนผู้ใดบนเรือ หินสัมผัสทั้ง7บนร่างของเขาไม่ได้ส่องสว่างขึ้น ในอีกมุมหนึ่งของดาดฟ้าด้านหลังของเรือสมบัติซึ่งห่างออกไป12 ชือขณะนี้ โหยวฉิน เสวียนหยากำลังเข้าฌานลึกอยู่หลี่ฉางโซ่ครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะเพ่งจิตเพื่อกลั่นพลังบุญซึ่งจู่ๆก็ปรากฏขึ้นอย่างสงบ ฝ่าบาทองค์เง็กเซียนพระทัยกว้างขวางยิ่งนักหลี่ฉางโซ่ชื่นชมเขารู้ว่าการได้รับบุญนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายมันเป็นรางวัลที่ได้รับจากการหยั่งรู้ โชคชะตาของเผ่าพันธุ์มังกรทั้งหมดเท่านั้น เห็นได้ชัดว่าเขาเข้าใจผิดบางอย่างเนื่องจากยังไม่ได้ขึ้นสู่สวรรค์อย่างเป็นทางการหลี่ฉางโซ่ตระหนักถึงปัญหาอื่นได้อย่างรวดเร็ว 1. จักรพรรดิหยกห้าวเทียนหรือห้าวเทียนเป็นอีกพระนามขององค์เง็กเซียน 2. หมายถึงให้ความช่วยเหลือผู้ที่ตกทุกข์ได้ยากย่อมดีกว่าให้คนที่อยู่ในสถานะที่ดีอยู่แล้วไม่ได้เดือดร้อนใดๆตอนที่162เสื้อคลุมบุญตัวเล็ก 2 องเง็กเซียนจะรู้สึกอย่างไรหรือไม่เมื่อส่งบุญลงมาตรงๆเช่นนี้ เขาย่อมไร้ความสุขแน่นอนหากเหตุการณ์นี้ทำให้ตัวตนของเขาถูกเปิดเผย ข้าควรจะคิดหาวิธีให้ตุ๊กตากระดาษจำลองมนุษย์เก็บพลังบุญเอาไว้ได้ชั่วคราวจากนั้นใน อนาคตเมื่อเต๋าสวรรค์ให้เงินเดือนข้าก็จะกระจายมันออกไปที่ส่วนย่อยนี้หลี่ฉางโซ่ครุ่นคิดอย่างรวดเร็วขณะทำมุทราอย่างรู้ หากจะมีลักษณะนิสัยพิเศษใดๆที่ไม่จำเป็นสำหรับมนุษย์หลี่ฉางโซ่ก็คิดว่ามันคือความ อยากรู้อยากเห็นมากเกินไป เขาเตือนหวังฉีซ้ำแล้วซ้ำเล่าว่าอย่าได้เผลอไปลองดื่มสุรามังกรพิษนั้นเข้า ทว่าในเวลาไม่ถึง12ชั่วยามนั้นไม่คิดเลยว่าศิษย์น้องหวังฉีผู้นี้ ในวันที่2ของการเดินทางไปยังดินแดนเทวมัชฌิมาขณะที่เรือสมบัติขับเคลื่อนไปข้างหน้า บนก้อนเมฆผู้บำเพ็ญบนเรือส่วนใหญ่ก็พบสถานที่ฝึกบำเพ็ญของตนเองโดยไม่คำนึงถึงระดับฐาน บำเพ็ญเพียรของพวกเขาหรือว่าพวกเขาจะแซงฝึกบำเพ็ญหรือไม่ เมื่อหลี่ฉางส้มอบบุญให้ปราณวิญญาณของเขาแล้วเขาก็แอบปลีกหนีจากโหยวฉินเสวียน อย่าและพบมุมพักรอของเขา ตอนที่เขาเพิ่งนั่งลงเขาก็หยิบกระดาษที่ประกอบขึ้นจากปราณวิญญาณของต้นไม้วิญญาณอ่อนไหวออกมาและเริ่มใช้นิ้วตัดมันอย่างระมัดระวังจากนั้นหวางฉีที่โค้งงอร่างเอาไว้ก็รีบมาหาเขา ในเวลานี้ระดับฐานบำเพ็ญเพียรของหวางฉีอยู่ในขอบเขตคืนกลับอนัตตาขั้น5แล้วแต่ใน ขณะนั้นศีรษะของหวางฉีร้อนเผาจนมีไอร้อนลอยขึ้นมาใบหน้าแดงและดวงตาของเขาก็เปล่ง ประกายแสงศักดิ์สิทธิ์บัดนี้เขามีท่าทีกังวลและสะกดกลั้นตัวเองอย่างมากซึ่งต่างไปจากท่าที อิสระตามปกติของเขา ศิษย์พี่ฉางโซกท่านมียาแก้พิษสุรานั้นหรือไม่ขอรับข้าบังเอิญเผลอดื่มไปหนึ่งจอก ขอรับหลี่ฉางโซ่ตะลึงงันโดยฉับพลัน ช่วยไม่ได้แล้วพาเขาไปเลยคนต่อไป แต่แน่นอนว่าเขาย่อมไม่อาจพูดตรงๆแบบนี้ออกไปดังๆได้เพราะพวกเขาล้วนเป็นศิษย์ร่วมสำนักเดียวกันหลี่ฉางโซ่จึงฝืนยิ้มคืนแล้วกล่าวว่าจะมียาแก้พิษสุรานี้ได้อย่างไรศิษย์น้องหวางข้าเตือนเจ้าหลายครั้งแล้วเหตุใดเจ้าถึงยังทำอีกเล่า ข้าแค่อยากรู้ ทันใดนั้นหวางฉีก็อดกระทืบเท้าเร่าๆมิได้ขณะเอ่ยถามว่าศิษย์พี่เช่นนั้นพวกเราควรทำอย่างดีขอรับ เจ้าและศิษย์พี่หญิงเยี่ยนเอ๋อเป็นคู่บำเพ็ญเต๋ากันแล้วเรื่องนี้จึงไม่น่าจะยากถึงเพียงนี้ ทว่าหวางฉีพลันกล่าวด้วยน้ำเสียงเบามากว่าท่านเจ้าสำนักและเหล่าผู้อาวุโสล้วนกำลังเฝ้าจับตามองดูอยู่ขอรับหลี่ฉางโซ่เงียบงันทันที เจ้ากำลังทำราวกับว่าเจ้าสำนักและเหล่าผู้อาวุโสล้วนอยากแอบดูเจ้าจริงๆค่ายกลป้องกัน เคหาสนถ้ำที่เจ้าวางไว้ในสำนักเซียนย่อมสามารถแยกสัมผัสเซียนรับรู้ของพวกเขาเหล่านี้ออกไปได้จริงๆหลี่ฉางโซ่ย่อมรู้อย่างแน่นอนว่าสัมผัสเซียนรับรู้ของเซียนเทียนระดับสูงนั้นทรงพลัง แข็งแกร่งเพียงใด ค่ายกลป้องกันที่ครอบคลุมอาคารสถานที่ต่างๆที่เขามอบหมายให้อาจารย์อาจิ๋วจิ๋วสร้างขึ้น นั้นต้องใช้เงินเป็นจำนวนมากซึ่งด้วยการสนับสนุนของเขาก็แทบจะต้านทานไม่ไหวด้วยซ้ำแน่นอนว่าเขาไม่อาจกล่าวตรงๆเช่นนี้ออกมาดังๆได้เพื่อไม่ให้คู่บำเพ็ญเต๋าในสำนักไม่ สบายใจ หากเขาปล่อยให้เกิดภาพอนาจารแล้วทำให้ศิษย์รุ่นเยาว์บางคนที่ชอบแสวงหาเรื่องตื่นเต้น เร้าใจและยังใจกล้าต้องเกิดจิตรกะขึ้นในใจจนถึงขนาดพัฒนาจิตมารแล้วบ้าคลั่งเช่นนั้นย่อมก่อ กรรมอันใหญ่หลวงยิ่งนักหลี่ฉางโซ่กล่าวเสียงเบาว่าใหญ่เจ้าไม่ไปขอความช่วยเหลือจากท่านเจ้าสำนักเพื่อช่วย ขัดเกลาพลังหยางในร่างกายของเจ้าเล่า ท่านเจ้าสำนักย่อมเป็นห่วงศิษย์รุ่นเยาว์มากนอกจากนี้ต้องไปหาท่านเจ้าสำนักเพื่อขอ ความช่วยเหลือในเรื่องนี้คนเดียวเท่านั้นหากไปหาผู้อาวุโสท่านอื่นๆเจ้าจะถูกลงโทษและดุด่า อย่างแน่นอน หวังฉีคิดอย่างทีท่วนและพบว่าสมเหตุผลแล้วเช่นกัน ข้าทำให้ศิษย์พี่ฉางโซ่ต้องลำบากใจแล้ว หวังฉีโค้งคำนับและทำการคารวะเต่าให้พลางถอนหายใจในใจแล้วกล่าวว่าข้าจะไปขอ พบท่านเจ้าสำนักเดี๋ยวนี้หากเขาต้องการลงโทษข้าก็จะยอมรับมันขอรับหลี่ฉางโซ่พยักหน้าเบาๆศิษย์น้องฉีฉีผู้นี้ค่อนข้างมีความรับผิดชอบหลังจากแอบดื่มสุรา มังกรพิษเขาก็ไม่ได้สร้างปัญหาให้คู่บำเพ็ญเต๋าของเขา ในขณะนั้นหลี่ฉางโซ่ว่าส่ายศีรษะไม่ได้ขณะที่มองดูหวังฉีรีบจากไปอย่างรวดเร็ว อันใดกันนี่ โชคดีที่ข้าไม่ได้ให้โอสถปรารถนาแก่หวังฉีมิฉะนั้นหวังฉีจะไม่เพียงแค่ต้องคงอร่างเฉกเช่นยามนี้เท่านั้นแต่เขาจะได้กอดเสาแล้วเต้นระบำบนเรือแทนแน่ๆหลี่ฉางโซ่หลับตาเพื่อพักสมองและเฝ้าระวังสังเกตการตามสถานที่ต่างๆโดยรอบต่อไป ในขณะที่ยังเพ่งความสนใจไปที่สถานการณ์ของหวังฉีด้วยเช่นกัน บัดนี้หลี่ฉางโซ่ได้พบเส้นทางหลบหนีที่เร็วที่สุดบนเรือสมบัติลำนี้แล้ว หากถูกศัตรูที่แข็งแกร่งกว่าจู่โจมเข้ามาเขาก็สามารถล่าถอยไปด้วยความเร็วสูงสุดแล้ว เรียกกำลังเสริม เมื่อมีการล่าถอยเชิงกลยุทธ์ก็จะมีข้อแก้ตัวที่ชอบธรรมซึ่งจริงๆแล้วนั่นเป็นเรื่องสำคัญที เดียว ในขณะที่หลี่ฉางโซ่แผ่สัมผัสเซียนรับรู้ไปที่หวังฉีซึ่งกำลังเคาะประตูห้องชุดสุดหรูที่ชั้นบน สุดของเรือสมบัติหลังจากที่หวังฉีเข้าไปแล้วเขาก็คุกเข่าลงแล้วเล่าเรื่องที่เขาดื่มสุรามังกรพิษ ด้วยความอยากรู้อยากลองให้ท่านเจ้าสำนักฟังทำให้นักพรตเต๋าจี้อูหยงงุนงงเล็กน้อยขณะเหลือบ มองหวังฉีและให้เขานำสุรามังกรพิษออกมา หลังจากนั้นจี้อูโยก็จุ่มนิ้วลงไปในสุราและวิเคราะห์คุณสมบัติของโอสถอย่างละเอียด ถี่ถ้วนแล้วจึงหัวเราะออกมาก่อนจะถามหวังฉีว่าได้มันมาจากที่ใด หวังชีลังเลอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะสารภาพออกมาด้วยไม่กล้าปิดบังว่าเขาไปขอมันมาจากศิษย์ พี่ฉางโซ่และเรื่องนี้ไม่เกี่ยวอะไรกับศิษย์พี่ฉางโซ่เลย นักพรตเต๋าจี้อูโยวอดหัวเราะออกมาไม่ได้ก่อนจะกล่าวเบาๆอย่างอบอุ่นว่าไม่ต้องห่วง สิ่งนี้ไม่เลวเลยข้าย่อมไม่ลงโทษเจ้าและได้ส่งข้อความเสียงเพื่อเรียกคู่บำเพ็ญเต๋าของเจ้ามาแล้ว มองไปที่ด้านหลังของเจ้าสิ หวังฉีหันไปมองแล้วเห็นหลิวเยี่ยนเอ๋อที่รีบเข้ามาในห้องนี้แล้วคุกเข่าลงข้างหวังฉีด้วย ใบหน้านิ่งสงบ หลังจากนั้นจี้อูโยก็เอามือไพล่หลังพลางยิ้มก่อนจะลอยออกไปจากห้องโดยไม่ให้โอกาสพวกเขาได้เอ่ยวาจาใด ขณะนั้นเจ้าสำนักยังเปิดค่ายกลโดยรอบและวางปราการกั้นให้พวกเขาด้วยตัวเอง ก่อนที่หวังฉีและหลิวเยี่ยนเอ๋อจะทันได้ตอบสนองใดๆพวกเขาก็ติดอยู่ภายในนั้นแล้ว หลัง จากนั้นจี้อูโยก็ไปที่ด้านบนสุดของเรือสมบัติแล้วชื่นชมแม่น้ำและภูเขาอันงดงามในใต้ล่าพลาง ถอนหายใจออกมาไม่ได้ ดีจริงที่ยังเยาว์แค่กอกอ เมื่อจี้อูโยกระแอมไอออกมาเขาก็ก้มศีรษะลงและบังเอิญเห็นหลี่ฉางโซ่กำลังนั่งเข้าฌานอยู่ที่มุมด้านนี้ของเรือ จู่ๆท่านเจ้าสำนักตู้เซียนก็นึกสนใจขึ้นมาทันทีจึงลอยร่างลงมา หลี่ฉางโซ่รีบลุกขึ้นยืนเพื่อต้อนรับเขาพลางรู้สึกอับจนหนทางเล็กน้อยขณะกล่าวออกมาด้วยความเคารพว่าน้อมพบท่านเจ้าสำนัก ไม่ต้องมากพิธีทันใดนั้นนักพรตเต๋าจี้อูโยก็วางกำแพงกั้นเสียงและเดินตรงไปยัง จุดนั้นเจ้านำสุรามังกรพิษและโอสถปรารถนาที่เจ้าสกัดกลั่นขึ้นก่อนหน้านี้มาด้วยหรือไม่หลี่ฉางโซ่จึงหยิบโอสถปรารถนา3ขวดและสุรามังกรพิษ6ขวดออกมาทันทีแล้วบรรจุไว้ในถุงเก็บสมบัติก่อนจะมอบให้ท่านเจ้าสำนัก ท่านเจ้าสำนักดูเหมือนว่าอาการบาดเจ็บที่ปราณวิญญาณของท่านจะยังไม่หายดีหากใช้สองสิ่งนี้ร่วมกันมันจะกลายเป็นการบำรุงที่ดีมากขอรับ เจ้ากำลังคิดสิ่งใดอยู่ข้าไม่มีคู่บำเพ็ญเต๋าตลอดระยะเวลาหลายร้อยหลายพันปีนี้ข้ายังคงอยู่ลำพังคนเดียว นักพรตเต๋าจี้อูโยกล่าวเสียงแผ่วเบาว่าจริงๆแล้วข้ามีสหายเก่าไม่กี่คนพวกเขาล้วนมี ชีวิตอยู่มาเนิ่นนานและความคิดจิตใจของพวกเขาก็เปลี่ยนไปพวกเขาขัดแย้งกับคู่บำเพ็ญเต๋า ของพวกเขามากขึ้นทั้งมักจะกังวลและมีปัญหาในเรื่องนั้นแค่กกเจ้าทำเรื่องนี้ได้ดีมาก หลังจาก นี้เมื่อเราไปถึงที่นั่นให้เจ้ากับเสวียนอย่าคอยติดตามหลังข้าจะให้เจ้าได้เห็นปรมาจารย์ที่แท้จริงของสามสำนัก ในใจของหลี่ฉางโซ่ยังนิ่งสงบในขณะที่พยายามทำสีหน้าท่าทีให้ดูตื่นเต้นเล็กน้อยอย่างเต็ม ที่แล้วกล่าวเสียงเบาว่าขอบคุณท่านปรมาจารย์เจ้าสำนักศิษย์น้อมรับบัญชาขอรับ นักพรตเต๋าจี้อูโยยิ้มอย่างพึงพอใจพลางเก็บถุงเก็บสมบัติและกำลังจะหันหลังจากไปแต่ทันใดนั้นเขาก็นึกบางอย่างขึ้นมาได้ ฉางโซ่เจ้าและปรมาจารย์เต๋าผู้ยิ่งใหญ่เสวียนตูแห่งสำนักบำเพ็ญเต๋าหยินหลี่ฉางโซ่ใจเต้นผิดจังหวะทันที เรื่องที่ข้ามีปฏิสัมพันธ์กับปรมาจารย์เต๋าผู้ยิ่งใหญ่เสวียนตูอย่างลับๆถูกเปิดเผยแล้วหรือ